สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยครับสำหรับวันนี้นั้นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Q&A ครับ สำหรับคำถาม Q&A ในวันนี้นะครับผมถามมาจากเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านว่าสำหรับขวดน้ำดื่มพลาสติกใสนะครับถ้าเรากรีดฉลากออกและฝาขวดออกราคาจะดีกว่าไหมครับแล้วฝาขวดน้ำสามารถขายได้ไหมครับคำถามแรกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับขวดเพกนั้นจำเป็นจะต้องกรีดฉลากไหมนะครับผมคำตอบก็คือในบางร้านในพื้นที่ปริมณฑลกับภาคตะวันออกจะมีบางพื้นที่นะครับผมที่มีการให้ราคาเพกแกะสูงกว่าราคาเพกปกตินะครับผมแต่ถ้าสำหรับในภูมิภาคอื่นๆที่ไม่ใช่ในปริมณฑลหรือในภาคตะวันออกที่มีโรงงานรีไซเคิลอยู่เนี่ย สามารถที่จะขายรวมไปได้เลยนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยหน้าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเครื่องมือนะครับที่ใช้แยกนะครับผมระหว่างตัวเนื้อเพชรกับเนื้อฉลากออกแล้วนะครับผมต่อมานะฮะที่ถามเข้ามาว่าราคาจะดีกว่าไหมนะครับผมคำตอบคือถ้าร้านนั้นนะครับผมรับซื้อเพชรแกะนะครับแน่นอนว่าคุณจะได้ราคาดีกว่าเพชรปกติแน่นอนบางร้านอาจจะให้แพงกว่าประมาณ 2-3 บาทเลยนะครับผมคำถามต่อมาคือแล้วฝาขวดน้ำขายได้ไหมคำตอบก็คือสามารถขายได้นะครับปกติแล้วฝาน้ำดื่มเนี่ยก็จะเป็น PP เป็นหลักนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะอาจจะมีการลองสอบถามกับร้านในพื้นที่ก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบว่าร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับผมไม่มีราคากลางส่วนประเภทสินค้านั้นก็จะมีความใกล้เคียงกันแต่อาจจะมีการแตกต่างกันบ้างในบางรายการนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละร้านนั้นนะครับเขาส่งไปทางที่ไหนแล้วเขามีคุณสมบัติปลายทางวัตถุดิบอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอย่าลืมสอบถามกับร้านใกล้บ้านเป็นประจำเสมอครับและสำหรับในสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมฝากธุรกิจในกลุ่มของ CW Group นะครับเริ่มกันที่ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลก่อนเลยครับเราเป็นร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับแล้วก็ฝากในกลุ่มธุรกิจของสุขภาพด้วยนะครับฝาก CW คลินิกกายภาพบำบัดครับเป็นธุรกิจคลินิกกายภาพบำบัดตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีที่อ่างศิลานะครับสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้ครับและเราก็จะมีคลินิกกายภาพบำบัดที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับชื่อว่าสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดครับเป็นธุรกิจในกลุ่มนะครับนอกจากนี้ครับขอฝากในกลุ่มธุรกิจบริษัท CW Media ครับเรารับผลิตนะครับในเรื่องของสื่อที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์องค์กรครับและที่สำคัญคือเราเป็นที่ปรึกษาในด้านการบริหารธุรกิจด้วยนะครับฝากติดตามทุกคอนเทนต์ด้วยนะครับเวลามี Q&A ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันครับ